เคยมีตำนานโบราณจากภาคเหนือเล่าขานกันในหมู่บ้านบนหุบเขาว่ามีสะพานหนึ่ง ถูกสร้างจากคำสัตย์สาบานของคนรัก คนทั้งสอง ชายหนุ่มผู้ยากจนกับหญิงสาวจากตระกูลขุนนาง รักกันโดยที่โลกไม่ยอมรับ จึงหนีไปสร้างชีวิตใหม่ในหมู่บ้านเล็กๆข้างภูเขา พวกเขาสร้างสะพานด้วยหินและสาบานต่อหน้าวิหารเก่าว่า เราจะไม่มีวันโกหกกัน ตำนานเล่าว่า เมื่อใดที่ทั้งสองยังพูดความจริงต่อกัน หินในสะพานจะยังคงแน่นหนา แต่หากมีคำโกหกแม้เพียงหนึ่ง หินจะแตกทีละก้อนจนสะพานพังลง เหมือนความรักที่พังเพราะคำหลอกลวง หลายสิบปีผ่านไปไม่มีใครกล้าข้ามสะพานนั้น ทุกคนกลัวว่าถ้าเผลอโกหก พวกเขาอาจจะตกลงไปในเหวลึก วันหนึ่ง มีนักท่องเที่ยวชายหญิงคู่หนึ่ง เดินขึ้นไปบนสะพานท่ามกลางหมอกหนา มีคนเห็นพวกเขายืนเถียงกันกลางสะพาน เสียงหินแตกร้าว ก้องสะเทือนไปทั่วหุบเขา แล้วสะพานก็ปริแตก ทั้งคู่รีบกระโดดกลับฝั่งและเดินจากไป โดยไม่หันกลับมาอีกเลย ปัจจุบัน ในบ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง เด็กหญิงคนหนึ่งนั่งนิ่งอยู่ในครัว เธอได้ยินเสียงพ่อกับแม่ทะเลาะกันเหมือนเดิม เสียงตะโกน เสียงขอโทษ เสียงโกหกซ้ำซาก วันหนึ่ง เธอกระซิบถามแม่เบาๆว่า แม่ หนูจะรู้ได้ยังไงว่าเขารักหนูจริง แม่เงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบว่า คนที่รักเราจะไม่โกหกเราแม้แต่เรื่องที่เขากลัวที่สุด เด็กหญิงมองออกไปนอกหน้าต่าง ฝนตกโปรยเบาๆ เหมือนสายหมอกในตำนาน เธอจินตนาการถึงสะพานหินที่แข็งแรงจากคำสัตย์ และหวังว่าสักวันหนึ่ง เธอจะได้เดินข้ามสะพานแบบนั้นไปกับใครสักคน ที่ไม่กลัวจะพูดความจริงกับเธอ เพราะความรักไม่ได้พังเพราะหมดรัก แต่มักพังเพราะเราไม่กล้าพูดความจริง และสะพานที่ไม่มีวันพังอาจมีอยู่จริง ถ้าใจคนไม่เคยหลอกกัน